สวัสดีครับ อยู่กับผม icezysocool Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับไอก็จะมาสอนวิธีการเลี้ยงสัตว์อีกเช่นเคยนะครับ โดยสัตว์ที่จะสอนเลี้ยงก็คือเจ้านี่เลยครับ กิ้งก่าเบียดดรากอนนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาขออธิบายข้อมูลเกี่ยวกับน้องเขาก่อนดีกว่านะครับ เบียดดรากอนนะครับ เป็นกิ้งก่าที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ ที่ได้ชื่อนี้มาก็เพราะว่าบริเวณคางของเขาเนี่ยในในตัวผู้นะครับ เวลาถึงฤดูผสมพันธุ์ คางเขาจะกลายเป็นสีดำเหมือนกับเขาของมนุษย์นั่นเองนะครับ พอเต็มที่จะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งฟุตโดยประมาณนะครับ ลักษณะเด่นของเขาคือสามารถแผ่แผงคอได้นะครับ เวลาขู่ศัตรู แต่ว่าตัวเนี้ยเชื่องแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้แผ่แผงคออะไร แล้วก็ผิวของเขาเนี่ยจะเป็นหนามๆนะครับผม โอเคครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องกรงเลี้ยงแล้วก็วิธีการเลี้ยงรวมทั้งอาหารด้วยนะครับผมไปดูกันเลยครับ สำหรับกรงเลี้ยงนะครับอาจจะใช้เป็นกล่องพลาสติกนะครับ ที่มี ตะแกรงระบายอากาศอยู่ด้านบนนะครับ อา อาหาร อาหารของเขาไม่รู้ถ่ายเห็นเปล่านะ เปิดฝาก่อนดีกว่า จะได้เห็นชัดขึ้นนะครับ อาหารของเขานะครับก็คือหนอนนกนะครับอ่าละไอซื้อมาขีดละยี่สิบห้านะครับ เอ่อ อันนี้เป็นกระดาษรองพื้นนะครับ ใช้เป็นวัสดุรองพื้นใครใช้เป็นทรายละเอียดก็ได้นะครับ ห้ามใช้ทรายหยาบนะครับ เพราะทรายหยาบเนี่ยเขาอาจจะเผลอกินเข้าไปแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายกับลำไส้ของเขานะครับ แต่นี่ใช้กระดาษซึ่งเก็บง่ายนะครับ ต่อมา hide box นะครับ hide box จริงๆไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีเนี่ย ก็ควรจะเป็นพวกกิ่งไม้หรือขอนไม้เขาไว้ปีน แล้วก็ใช้ในการลอกคราบแทนนะครับ คือเบียดดราก้อนเนี่ยเวลาเขาลอกคราบนะครับ เขาจะเอาตัวเองเนี่ยไปถูกับ ถูกับพวกขอนไม้หรือว่าก้อนหินนะครับ ให้คราบหลุดนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนเช้าๆนะครับ อย่าลืมอาบแดดทุกวันนะครับ วันละสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรอาบแดดนานๆนะครับ อาจจะร้อนตายนะครับผม แล้วก็เวลา แช่ แล้วก็เรื่องการแช่น้ำนะครับ แช่น้ำอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ เพื่อกระตุ้นการขับถ่ายนั่นเองนะครับ น้ำที่ใช้เป็นน้ำที่ดื่มได้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำอุ่นนะครับ สำหรับการให้น้ำเราไม่จำเป็นต้องมีถ้วยน้ำนะครับ เพราะถ้าเกิดใส่ไว้เนี่ยอาจจะทำให้เขาเป็นหวัดนะครับ เพราะว่าความชื้นเยอะเกินไป ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเบียร์จะได้น้ำจากผักที่กินเป็นอาหาร ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากอยู่แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เรื่องเล็บนะครับ คือเล็บของเบียดดราก้อนเนี่ยค่อนข้างจะคมนะครับ โดยเฉพาะในตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเล็บเขายาวมากๆเนี่ยเราก็ต้องคอยตัดคอยเล็มนะครับ อย่าให้มันยาวเกิน ไม่งั้นเวลาเราเล่นกับเขาอาจจะเป็นแผลเอาได้นะครับ แล้วก็กลับมาเรื่องหนอนนกอีกแป๊บนึง คือหนอนนกเนี่ยควรจะโรยแคลเซียมไปด้วยนะครับ แคลเซียมที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นแคลเซียมที่บวก ดี สาม นะครับสำหรับกิ้งก่า ทั้งแคลเซียมทั้งวิตามินเลยนะครับ อ่าจริงๆเบียดกินผักก็ได้นะครับ เป็นผักที่ใช้ คือผักที่ไอ้ใช้เนี่ยก็จะเป็น ฟักทองบ้าง เอ่อ ผักใบใบ ผักกาดบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่ชอบสุดก็น่าจะเป็นผักกวางตุ้งนะครับ แล้วก็ก่อนให้กินเนี่ยอย่าลืมล้างยาฆ่าแมลงออกให้ให้ดีๆนะครับ เอ่อ ถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกจะใช้แสงแดดในการอาบแดดให้เขาเนี่ยใช้เป็นหลอดไฟ ยู วี เอ ยู วี บี ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นทั้งหลอด ยู วี เอ ยู วี บี อยู่ในหลอดเดียวกันเลยก็ได้นะครับ ใช้แทนแสงแดดได้ ถือว่าเลี้ยงง่ายนะครับ ไม่ได้เลี้ยงยากอะไร ค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยไอซ์จะใช้แดดเป็นหลักนะครับ ส่วนหลอดไฟเนี่ยจะใช้ต่อเมื่อวันไหนที่ไม่มีแดดนะครับ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการสอนเลี้ยงกิ้งก่าเบียดดรากอนนะครับ หรือว่ามังกรเครานะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ไอซ์ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ไอซ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย